วันนี้เดี๋ยวจะให้เด็กๆออกไปสำรวจต้นไม้ที่อยู่บริเวณรอบๆของโรงเรียนเรา โอเคไหมคะ แล้วก็มาดูซิว่าต้นไม้ของโรงเรียนเราเนี่ยมีต้นไม้อะไรบ้างที่เด็กๆรู้จัก นั่นแหละ สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย หัวแถวอยากจะพาไปตรงไหนเลี้ยวตรงไหน
ตรงนี้ครับ ไม่สีส้มด้วย
มีสีส้ม โอ้โห ตอนนี้เรากำลังจะไปดูอะไรคะ เดินเข้าไปได้เลย เดินเข้าไปได้เลย ไปเดินเข้าไปได้เลย อันนี้คือบริเวณ หลังโรงเรียนของเรา โอ้โห ดูสิครับ ต้นกล้วยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ไหนต้นกล้วยอยู่ตรงไหน เอาไปดูซิว่ามันมีอะไรบ้าง ต้นกล้วยมันเป็นยังไง ลองจับได้ จับดูซิ แบนแบน มีราก แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้ค่ะ นี่ ส่วนประกอบของต้นไม้ ส่วนประกอบ
กรอบของต้นไม้
นี่ ข้างล่างนี้ อะไรคะ ราก
มีผลส้มมีใบไม้
นี่ค่ะ
มีดอกไม้
อ๋อ
มีต้นไม้ มีกิ่งไม้
อันนี้ไม่เกี่ยว
มีกิ่งไม้
อันนี้ไม่เกี่ยว
มีดอกไม้ มีของบ้าน
อ่ะ มาดูอย่างแรกก่อน
กิ่งไม้ก่อน
ฮะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องนี้ วันนี้เราจะเอา
กิ่งไม้ก่อนแล้วติงก็ทำหน้าใส่หนูเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะนี่ เอาแค่ตรงนี้ก่อน เอาแค่ส่วนประกอบ อย่างแรกเลย เดี๋ยวครูว่าจะเอาตั้งแต่ด้านล่างลงมา ตั้งแต่ด้านล่าง ด้านล่างตรงนี้ นี่ค่ะ เขาเรียกว่า ราก อ่ะ ขึ้นไปอีกนิดนึง อันนี้
ต้น
ลำต้น ลำต้น อ่ะ ขึ้นมาอีกนิดนึง สีเขียว
ใบไม้
ใบไม้ แล้ว
ดอกไม้
ก็จะมีดอกอันสุดท้าย
ส้ม
ส้ม วันนี้
ผลส้ม
เราเอาแค่ส่วนประกอบเฉยๆส่วนวันหน้าเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ ว่าแต่ละอย่างของต้นไม้ทำหน้าที่อะไรแต่วันนี้เราเอาแค่ส่วนอะไรคะ
ส่วนประกอบของต้นไม้
อ้าว ใช่วันนี้
ต้นไม้ที่เรานำไปแล้ว
ใช่วันนี้เราเอาแค่อย่างเดียวคือส่วนประกอบเดี๋ยววันต่อไปเราจะมาดู
คิดว่า ต้นไม้เหมือนจริงมากเลยค่ะ
เดี๋ยวส่วนวันต่อไปเราจะมาดูนะคะว่า แต่ละอย่างเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรแต่วันนี้เราเอาแค่ใช่เขาทำหน้าที่ยังไงแต่วันนี้เราเอาแค่อะไรคะ
ยังไง ส่วนประกอบของต้นไม้
ส่วนประกอบ เราออกไปดู ส่วนประกอบของต้นไม้แบบจริงแล้วแล้วก็จะมาทำกิจกรรม
ก็ใบไม้ ก็ใบไม้จะลงมาใน
โอเค สำหรับวันนี้เราก็ปิดก่อนเดี๋ยวจะไปทำกิจกรรมต่อไปเนาะวันนี้ทำแค่ส่วนอะไรคะ
ส่วนประกอบของต้นไม้
ส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้างนะ
ส้ม
รากส้มนี่ก็คือชื่อแต่มันคืออะไรคะ
ผล
ผลใช่
ส้ม
อันนี้อีกรอบหนึ่งราก
ดอกไม้ ต้น
ลำต้นสีเขียวใบ
ใบไม้ ต้นไม้
โอเค เมื่อเช้าเราออกไปสำรวจ อะไรกันมาคะ สำรวจอะไรเอ่ย
ต้นไม้
สำรวจต้นไม้แล้วเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ราก อะไรอีกคะเกี่ยวกับส่วนประกอบ
ผล
ใช่เกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นไม้ของเราแล้ว
ของผลจะต้องกระโดดมาต้นไม้
ใช่ ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะส่วนประกอบของต้นไม้
ได้รถแต่ดิน
แล้วครูก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำนี่จะมีกระดาษนะคะแบ่งกลุ่มให้เด็กๆอ่ะแป๊บนึง
ยังมีดิน กระดาษ ให้ว่า
เราจะมาแบ่งกลุ่มอ่ะ
ผู้หญิงอยู่กลุ่มผู้หญิงคุณให้ว่าลูกผู้ชาย
อยากแบ่งผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
คุณครูว่าอย่างไร
โอเคอ่ะแล้วครูให้กระดาษไป
ไปหยิบดินสอ
หยิบดินสอมา
ผู้หญิงอยู่กลุ่ม
แล้ว เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมให้วาดส่วนประกอบของต้นไม้ลองดูอ่ะมาช่วย
สีดำ
บอกส่วนประกอบของต้นไม้ของตัวเองได้เลย
ส้ม
ส้มเขาเรียกว่าอะไรคะ ผลใช่ไหมคะ
โอเรน
ผล
โอเรน
ราก มีอะไรอีก อย่าบังต้นไม้ของตัวเองมีอะไรอีกคะ
ดวงจันทร์
ดวงจันทร์ดวงจันทร์ อันไหนลำต้นอยู่ตรงไหนคะลำต้นสีอะไร สีน้ำตาลแล้วอะไรคะเนี่ยอันนี้อะไรคะ ราก เขียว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 นั่นอะไรคะ
ใบ
ใบ มีอะไรอีกส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรอีก เนี่ยค่ะ มีอะไรอีกคะมีผลใช่ไหม
มีดอกไม้ด้วย
มีอะไรคะ
มีดอกไม้
มีดอกไม้
มีคน
มีคนเป็นส่วน ตบมือให้กลุ่มผู้หญิง นั่งเลย ต่อไปอันนี้ของกลุ่มใครคะ
กลุ่มผู้ชาย
กลุ่มผู้ชายกลุ่มผู้ชายมา โอเค ผู้หญิงนั่งตรงนี้ยืน เอาอย่าไปหลบเพื่อนสิลูกยืนออกมาตรงนี้ จะแต้มออกมาตรงกลางโอเค บอกเพื่อนๆเลย
อันนี้ ใบไม้
ใบไม้ก็คือเรียกว่าอะไรเอา
ส้ม ส้ม ดูดอกไม้ ดอกต้นรากก้อนหิน
งั้นอย่าบังผลงานของตัวเองสิ
ดิน
ส้มเขาเรียกว่าอะไร
โอเรน
ผล เป็นผลใช่ไหมคะมีอะไรด้วยสีเขียวๆเป็นอะไรคะ
ใบ
เป็นใบไม้ ตรงสูงๆอันนี้
ลำต้นมันครับลำต้นสีน้ำตาลครับ
ลำต้น อะไรขีดขีดนี่ขีดขีด
รากครับ
อะไรเส้นๆเนี่ย
ราก
รากมันอยู่ในไหน
อยู่ในดิน
อยู่ในดิน นั่งที่ บอกส่วนประกอบของต้นไม้ของตัวเองได้เลย ส้มเขาเรียกว่าอะไรคะ ผลใช่ไหมคะ
โอเลน
ผล
โอเลน
ราก มีอะไรอีก อย่าบังต้นไม้ของตัวเอง มีอะไรอีกคะ
ดวงจันทร์
ดวงจันทร์ดวงจันทร์ อันไหนลำต้นอยู่ตรงไหนคะลำต้นสีอะไร สีน้ำตาลแล้วอะไรคะเนี่ยอันนี้อะไรคะ ราก เขียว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 นั่นอะไรคะ
ใบ
ใบ มีอะไรอีกส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรอีก เนี่ยค่ะ มีอะไรอีกคะมีผลใช่ไหม
มีดอกไม้ด้วย
มีอะไรคะ
มีดอกไม้
มีดอกไม้
มีคน
มีคนไปสวย ตบมือให้กลุ่มผู้หญิง นั่งลง ต่อไปนี่ของกลุ่มใครคะ
กลุ่มผู้ชา
กลุ่มผู้ชายกลุ่มผู้ชายมา
ย
โอเคผู้หญิงนั่งตรงนี้ เอาอย่าไปหลบเพื่อนสิลูกยืนออกมาตรงนี้ สแตมออกมาตรงกลางโอเค บอกเพื่อนๆเลย
อันนี้ ใบมะ
ใบไม้ก็คือเรียกว่าอะไร
ส้ม
อ้าว
ส้ม ดูดอกไม้ ดอกต้นรากก้อนหิน
ไหนอย่าบังประสบการณ์ของตัวเองสิ
และดิน
ส้มเขาเรียกว่าอะไร
โอเรน
ผล เป็นผลใช่ไหมคะมีอะไรด้วยสีเขียวๆเป็นอะไรคะ
ใบ
เป็นใบไม้ ตรงสูงๆนี้
ลำต้นมันครับ ลำต้นสีน้ำตาลครับ
ลำต้น อะไรขีดขีดนี่ขีดขีด
รากครับ
อะไรเส้นๆเนี่ย
ราก
รากมันอยู่ในไหน
อยู่ในดิน
อยู่ในดิน นั่งที่เอามือไว้ที่หู เอามือไว้ที่หู จงยก ตัวอย่างส่วนประกอบของต้นไม้มาหนึ่ง นับหนึ่งสองสามยกมือ
หนึ่ง สาม ราก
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 จับมือ
ต้น
จับมือใหม่ ฟังคำถามดีๆนะคะ จงยกตัวอย่างส่วนประกอบของต้นไม้มาหนึ่งชนิดมาหนึ่งอย่างครูเอื้องนับสามก็ยกมือนับหนึ่งสองสาม
ต้น ใบไม้
เอาใหม่เอาใหม่ครูเรียกชื่อใช่ไหมคะเรียกครูเอื้องเรียกชื่อแล้วคนนั้นก็ตอบได้
ดอกไม้
คำถามเดิมค่ะ จงยกตัวอย่าง ชื่อของส่วนประกอบต้นไม้ส่วนประกอบของต้นไม้มาหนึ่งชนิดมาหนึ่งอย่าง เห็นไหมคะครูนับหนึ่งสองสามแล้วค่อยยกมือ จะครูต้องบอกชื่อก่อนนะว่าใครได้ยกเป็นเขียนก็ได้ นับหนึ่ง
สอง
สองสาม มะนาวค่ะ ตอบค่ะ
ต้นไม้ใบไม้ราก
โอ้ตอบหมดเลยอ่ะตบมือให้มะนาว นะ ยังไม่หมด มะนาวตอบต้นไม้ใบไม้ รากอ่ะยังไม่หมดเหลืออีก2-3อย่างอ่ะ ส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้างนับ1 2 3ยกมือ ดีน่า
พูดสิ โอ๊ย ส้ม
ส้มเขาเรียกว่าอะไรคะ
ลาก
เป็นอะไรนะ
ผล
เป็นอะไรเป็นผลโอเคตรงนี้ดีน่า
ดอกไม้
ดอก
ส้มโอก็มี
โอเค
แอปเปิ้ล
งั้นแสดงว่าสัปดาห์นี้เราเรียนกันรู้เรื่องแล้วนะใช่ไหมคะ
ส้มโอ ไม่ใช่โอ ส้มโอ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะเรียนเรื่องอะไร
เรื่องโอ
อยากเรียนเรื่องอะไรต่อ
อยากเรียนเรื่องเครื่องกรองน้ำ
อยากทำเครื่องกรองน้ำได้
ให้ใส่สำลีไปก่อนแล้วค่อยใส่สำลีอีกแล้วค่อยม้วนใส่สำลีน้อยแล้วค่อยใส่หิน
อันนี้จะไปตกแต่งไว้ที่ไหนดี
วันที่
นี่ตรงนี้จะตกแต่งตรงไหน
เมื่อจะตรงนี้ก็ได้ตรงนี้